ต้นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ยี่สิบห้า ครับ นี่สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทัวร์บ้านผมว่าว่ามันมีอะไรอัปเกรดบ้างอย่างแรกก็คือ อัปเกรดเยอะ จุดนี้ นี่นะ มันคือดินปกติใช่ไหมผมก็เติมบอทนี้เข้าไปแล้วก็ผม เติม นี่ มันจะเป็นทางลับ นี่พอดีห้องปุญญาของผมเนี่ยผมได้เอาออกครับสร้างสร้างที่ปุญญาใหม่ นี่ ต้นขึ้นไปตรงนี้ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าขึ้นไปไหนหรือไหม ก็คือบนต้นไม้ ยาวนานมากสร้างได้อะโอ้โหนี่ นี่ก็คือบนต้นไม้ในห้องปุญญาใต้ ใต้ต้นไม้ ในต้นไม้อะไรแบบนี้ ในต้นไม้ เอานี้มาใส่ใส่เพื่อความเท่หน่อย ใส่เพื่อความเท่ครับผม ต่อไปก็คือ ก็คือ นี่ ต่อไปก็คือคือเราจะลงไปนะครับ เชิง ลงไป ตัวนี้ เดี๋ยวเราเราจะพาไปดูจุดชั้นบนที่ที่ผมยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ บอกเลยจุดนี้ดีแน่ นี่เห็นไหมแท่นปุญญาหาย ผมย้ายเข้าไปก่อนก่อนชั้นบนนี้ก็หาย ในคลิปนี้เราจะ เราจะมาทัวร์กันครับว่าว่ามันมีจุดไหนเปลี่ยนแปลงมันก็มีประมาณนี้แหละ นะ จุดต่อไปที่ผมจะสร้างสร้าง ก็คือบนหลังคาผมจะต่อเติมชั้นสาม ชั้นสามของผมผมจะสร้างแบบไม่ใหญ่มากอะไรแบบนี้ สามบอท เชิฟ หนึ่งสองสาม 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 อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชั้นทานขึ้นไปชั้นสามเนี่ย ผมรู้ไหมว่าทำไมผมสร้างสร้างห้องห้องปุญญาไหม ก็คือ บอมก็คือ ผมกลัวนุ้มเนี่ยมาโดโดอุปกรณ์ปุญญาครับผม ต้นคลิปก็ก็โดหม้อปุญญาผมไปแล้ว เหลือแค่แท่นปุญญา อืม นะ บอดเลย ก่อนหน้านั้นก็ฮอโดโดขอนปุนแท่นหม้อปุญญาของผมไปแล้ว เอาไว้ต้มไก่ อือหือ นะ เปิบเปิบเปิบ เปิบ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  ชึบชึบชึบ ปึ๊บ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  ชึบ ชึบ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  นี่เดี๋ยวเราจะจะต่อกระจก เอากระจกแผ่นกับกระจก เอ่อกระจกบอสหรือก้อนอืมแล้วเอากระจกบอสนี้มา บอสกระจก อืม นะบอสกระจก มาต่อวานวาน ทีนี้ก็บ้านก็สวยขึ้นแล้ว นี่ บ้านก็สวยขึ้น เชิบเปิบเปิบ นี่เป็นบ้านที่ดูสวยขึ้น สวยขึ้นดูสวยขึ้นดู เยอะอยู่เปิบ เชิบเชิบเชิบ อืมอืม อืม เอ๊บปึ๊บ เชิบเชิบ นี่ก็คือซีรีส์เอาชีวิตรอด นะซีรีส์เอาชีวิตรอด นะรอบนี้มาเป็นซีรีส์ ซีรีส์เอาชีวิตรอดนะมันก็ต้องอะไรเยอะหน่อย อืม เชิบ นี่นะทานขึ้นขึ้นชั้นสามของผม นี่เดี๋ยวผมจะพาพาขึ้นชั้นสองนะ ทางขึ้นชั้นสองก็จะขึ้นมามาตรงนี้ก็ได้ หรือจะ ทางนี้ก็ได้ ทางหลังบ้านของผม และต้นไม้ต้นนี้บนนั้นอ่ะมันก็จะมีนี่นี่นะ นี่มันก็จะมีบนนี้ตัวนี้นะ เชิบปุ๊บ อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน ทางนี้เราจะมา อุ๊ย เร็วแลน เดี๋ยวเราจะหาทำทำ เดี๋ยวเราจะทำบันไดนะครับ บันได เอาบันไดมาตัวนี้ มาไว้ตัวนี้ แล้วก็นี้ เอาอันตัวนี้มา แล้วก็ อืม นี่ อันทานนี้เราผมจะสร้างให้เป็นทานลับ เออ โอ้ ทานลับนี้ก็กว้างดู ทานนี้ผมจะใช้ให้ทานวิธี เอา ต้น นี้มา เอาอัน อันนี้มอง เชิบ เชิบ ปุ๊บ ผมก็จะวางแอนเวล อืม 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 รับรอง นะ แผนเทศ สำ สำหรับห้องนี้ผมก็จะสร้าง อืม ผมก็จะสร้างอะไรมากมาย นะ ขอนมากมายรู้ไหมว่า ว่าผมเอา เอาไว้ทำอะไรไหม ก็คือ เอาไว้หนีนูบครับ เห็นนูบในช่วงนี้เขาชอบขโมยของผม ผมมากเลย เอาง่ายๆคือนูบครับ เพราะ แบบว่าการโดเป็นจิตวิญญาณเหมือนกับเขาแต่ แต่ผมน่าจะจะสร้างของดีไว้ นะ อ้าว ฆ่าทิ้งเลย อืม อืม ดาบเน้นทรมานตายเร็วแน่ นี่ เดี๋ยวผมจะ จะสร้างเตาเผา อืม นะ อืม เผื่อรุ่นรุ่นสมิธเนี่ยเขา เขา เขาขุดแร่มาจะได้เผาได้ แต่ผมไม่บอกลุงสมิธเดี๋ยวนะ เดี๋ยว แต่ลุงสมิธมาบอกหนู เพื่อ อืม สำหรับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มออด ออดมาตัวนี้หน่อย อึ๊บ ชึบปุ๊บ ลองดูทดสอบดูสิ ใช้ได้ปะ ใช้ได้ไหมเนี่ย เด็ดอืม อืม โอเคฐานลับ นี่นะ เอาแล้วไง โอ้โห นี่นะ อือหือ อืม เอา แต่ต้นดันหน่อย เอ๊ะ ไม่ต้องดันก็ได้ อืม ถ้าเกิดผมจะลน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ จบ ให้ดันไว้ตรงนี้ พอดัน ดันไว้ตรงนี้เสร็จ นั่น พอดันไว้ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ อืม รู้ไหมว่าทางขึ้นนี้เนี่ยมันทางขึ้นขึ้นดูง่ายจะ ก็เชิบ ขึ้นง่ายแต่ลนยากอืม นะ อืมสำหรับการคลิปวิดีโอนะ อาจจะแบบว่าวานผิดแบบว่าวานอะไรกับด้านนิดนึงนะ ถ้าที่คนจะได้คอมเมนต์แบบว่าว่าบอกว่าพี่ที่วานกับด้านอะไรแบบนี้นะ นะเราผมจะได้รู้ไงว่าว่าทุกคนเนี่ย แบบว่าดูคลิปผมผ่านๆหรือว่าว่าอะไร อะไรแบบว่าดูคลิปเราแบบแบบดีๆอะไรอะไรครับผม นะ เออสำหรับช่องใหม่ๆครับ ก็ไปใช้วิธีนี้ได้ อืม นะ ถือว่าวิธีดี นี่สำหรับ part นี้ผมก็อัปเกรดบอกว่าต้นไม้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าต้นเดี๋ยว อัพเดี๋ยวดูให้ว่ามีต้นไม้เยอะไหม อืม ฟาร์มเต่า อี พี ยี่สิบสี่ อี พี ที่แล้วก็ยังอยู่ อันนี้ก็คือปุ่นห้องปุญญา ก็จะอยู่ ต้นไม้เพิ่มขึ้น อืม ฟู เดี๋ยวเราจะไปสำรวจโลดให้ครับ ว่าว่ามีอะไรมัน นี่ อันนี้คือก็คือเป็นโลดหนึ่ง หนึ่งจุดสิบสองจุดสองก็คือโลดที่ผมเล่นเล่นกับนูบ นะ ชื่อโลดนะไม่ใช่เวอร์ชัน อันนี้คือ หนึ่งจุดสิบแปด หรือถึงไฟล์อันนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดสิบเก้า แต่แต่ตัวนี้มันเป็น หนึ่งจุดสิบแปด เพราะมันบั๊ก อืม อันนี้ หนึ่งจุดสิบเจ็ด วันที่ หกร้อยเก้าสิบแปด นะ จบ ไป เขาลด หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ชื่อโลดไม่ใช่เวอร์ชันนะ อย่าลืมนะ อืม เสียบบบบอืม ไม่เอา ว้า อือหือ โอ้ โอ้โห อุ้ยเข้ามาเหรอถ่ายคลิปใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วแหละนะ แล้วไม่ท้าทายคนดูเหรอท้าทายไปแล้ว อืมนาโน โอ้เป็นแบบนี้เอง คุณผู้ชมครับเราผมก็ได้มาหานี้ อืม เชฟระเบิดจะให้มันสะเทือนถึงบ้านเรา อืม ดีนะที่ไม่สะเทือน เชฟระเบิด อืม เชฟเติบเติบ แรงระเบิด ใช้แรงระเบิดให้เป็นประโยชน์ อืม เป็นประโยชน์อยู่ เอ้ย นี่นะ เดี๋ยวเราจะทำการระเบิดอีกที เดี๋ยวดูสิ อืม สะเทือนระเบิดแลนศูนย์ อืม เฮ้ยไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวมันสะเทือนถึงบ้านเรา เดี๋ยวเราจะทำการ อ่ะ ทางเดินตัวนี้ก็ปล่อยไปแล้วกันนะ อุ้ยปล่อยทำไมอ่ะก่อนที่ที่พวกเราจะโดนจับเนาะ เอาเถอะนานะโนบ นะ เออฉันมีคำถามก็คือเสียง ในในตัวละครครในในช่องไหนเนี่ย บอกว่าตัวละครอะไรอ่ะพลาดยอดที่สุด จะว่าไปเสียงนายเนี่ยก็พลาดยากอยู่นะพลาดนานนานแล้วแหละ นะ มันก็ต้นพลาดยอดมาเพราะฉันเนี่ยเป็นตัวละครแรกที่ที่ที่ไหนพ่อพลาดเป็นคนแรกเลยแหละ เอามาก็จริงนะแต่แต่เสียงนายก็พลาดยากอยู่นะ พลาดยอดอะไร สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอ ขอขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ สวัสดีครับ บาย